ด่วน เราไม่ทิ้งกัน สรุปมาตรการเยียวยาม้วนเดียวจบ แจกเงิน 15,000 บาท สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สรุปมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน เข้าใจง่ายม้วนเดียวจบ ก่อนเดินทางเข้าสู่โค้งสุดท้าย ภารกิจแจกเงิน 15,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์กว่า 15 ล้านคน กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างมาก เนื่องจากเป็นเรื่องปากท้องส่งผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คน คือการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท จุดเริ่มต้นมาจากรัฐบาลมีมติเห็นชอบ ให้กระทรวงการคลังกู้เงินตามพระราชกำหนดหรือพรบ.โดยให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม พร้อมได้ออกมาตรการดูแลแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาหรือ Covid-19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยการสนับสนุนเงินคนละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ต่อมาวันที่ 28 มีนาคม 2563 www.เราไม่ทิ้งกัน.com ได้เปิดให้ผู้ที่มีคุณสมบัติรับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาท ได้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 18:00 น. เป็นต้นไป ณ ตอนนั้น ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า ก่อนเปิดระบบมีประชาชนรอลงทะเบียนกว่า 2 ล้านคน หลังจากเปิดระบบภายใน 2 นาทีแรก มีประชาชนเข้ามาลงทะเบียนจำนวนมากถึง 20 ล้านคน ส่งผลให้ระบบการลงทะเบียนขัดข้องไม่สามารถใช้งานได้ จากนั้น www.เราไม่ทิ้งกัน.com ได้มีการเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีก 5 ปุ่ม คือ ปุ่มยกเลิกการลงทะเบียน ตรวจสอบสถานะการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ให้ข้อมูลเพิ่มเติม และยื่นทบทวนสิทธิ์ โดยปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วในวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากกระทรวงการคลังประกาศปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์แล้วนั้น แต่ยังคงเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังได้เพิ่มช่องทางการร้องทุกข์ เราไม่ทิ้งกันสำหรับประชาชนที่มีปัญหาในการลงทะเบียน สำหรับช่องทางที่เปิดรับเรื่องร้องทุกข์ได้แก่ สาขาธนาคารกรุงไทย ออมสิน และธกส.ทั่วประเทศ รวมถึงศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคม 2563 โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานการคลังจังหวัดร่วมให้ข้อมูล คำปรึกษา จำแนกประเด็นปัญหาต่างๆ แล้วรวบรวมส่งให้กระทรวงการคลังเป็นรายสัปดาห์ เพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อไป สรุปข้อมูลล่าสุดณวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 มีผู้ที่ลงทะเบียนทั้งสิ้น 28.8 ล้านราย มีการลงทะเบียนซ้ำ 4.8 ล้านราย และลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านราย ทำให้มีผู้ลงทะเบียนเข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรอง หลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย มีผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านราย ไม่ได้รับสิทธิ์ 7 ล้านราย และอยู่ระหว่างการดำเนินการทบทวนสิทธิ์อยู่ 2.4 แสนราย ล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะกระทรวงการคลัง เผยว่าหลังจากวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 คาดว่าจะนำปุ่มยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ออกจาก www.เราไม่ทิ้งกัน.com ส่วนปุ่มเปลี่ยนแปลงข้อมูลรับเงินนั้นยังคงอยู่ เนื่องจากมีประเด็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บางราย ไม่ได้รับเงินเพราะบัญชียังมีปัญหา ส่วนปุ่มสละสิทธิ์นั้นก็ยังคงอยู่ เนื่องจากถ้าเจอใครที่ไม่มีคุณสมบัติรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จะต้องคืนเงิน สำหรับปุ่มตรวจสอบสถานะ จะอยู่จนถึงปิดโครงการ อย่างไรก็ตาม หลังจากเสร็จภารกิจจ่ายเงินเยียวยา 15,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดแล้ว เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน จะยังคงไม่ปิดตัว เนื่องจากจะปล่อยอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ให้พี่น้องประชาชนได้คอยรับทราบต่อไป ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ